Hot_Sport สวัสดีครับ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลยูฟ่า ยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง โอลิมปิกลียงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดบอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาชูปามาสเตเดียมเวลาตีสองตรงเป็นต้นไปนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์ของทางทีมงานแอดมินขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพียงแค่ท่านติดต่อขอเข้ากลุ่มผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ทุกวันเลยนะครับผม สภาพความพร้อมของโอลิมปิกลียงขุนพล โอ แอล ทีมอันดับที่ สิบ ของศึกลีกเอิงฝรั่งเศส เกมแรกทำได้แค่บุกไปเจ๊ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งๆที่เจ้าบ้านเหลือนักเตะแค่ สิบ คนเท่านั้น เกมนี้จึงต้องชนะให้ได้ แต่ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับค่อนข้างฝืดเลยทีเดียว ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ เกมล่าสุดก็ทำได้แค่บุกไปเจ๊ากับสตาร์บุกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งความพร้อมในการทำศึกนัดนี้จะไม่มีรายชื่อของรายานชักรีซินารีดิโอมองเดรวมทั้งมักซองกาเกเล่ที่เดี้ยงไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วชวดลงสนามช่วยทีมอย่างแน่นอน คาดว่าปีเตอร์บอสเทรนเนอร์ของทีมจะวางหมากด้วยการให้มูซาเดมเบเล่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้า และให้ลูคัสปาเกต้ากับคาวโตโกเอกองบี้เป็นตัวทำเกมลุก ขณะที่แนวรับยังมีเจโรมโบเตงกับคาสเตโลลูเกบาเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟสภาพความพร้อมของทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทัพขุนค้อนทีมอันดับที่ หก ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดแรกเรียกว่ารอดตายยันเก็บผลเสมอมาได้ ทั้งที่ทีมเหลือนักเตะแค่ สิบ คนเท่านั้น ยังทำให้มีลุ้นเข้ารอบ ส่วนฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาก็ลุ่มๆดอนๆพอสมควรลงเตะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุดบุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง สภาพทีมก่อนฟาดแข้งในแมตช์นี้จะไม่มีอังเจโลออกบอนนาที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้ว รวมทั้งอารอนเคสเวลที่โดนใบแดงจากเกมที่แล้ว แต่ก็มีข่าวดีเมื่อมานูเอลลาซินีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้แล้ว เกมนี้เดวิดมอยกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งมิคาเอลอันโตนิโอยืนค้ำเป็นหน้าเป้า และมีปาโบฟอร์นาวกับจาร์ลอดโบเว่นเป็นตัวทำเกมลุกส่วนแดนกลางจะใช้ดิคันไลส์กับตันทีมลงประจำการ ขณะที่เกมรับใช้งานอาตูมาซูอากูจะลงเล่นแทนเคสเวล และผลงานของการพบกันทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เป็นนัดที่ สอง ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนั่นเองนะครับนัดที่ หนึ่ง เวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอกับลียงด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในวันที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เองนะครับสถิติของเจ้าบ้านโอลิมปิกลียงนะครับลงแข่ง ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ ส่วนสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับลงแข่ง ห้า นัดชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง เจ้าถิ่นโอลิมปิกลียงหลังเกมที่แล้วภาพอย่างเหลือเชื่อทั้งๆที่คู่แข่งเหลือ สิบ คนเท่านั้น ส่วนทีมเยือนก็ยังมีโอกาสเข้ารอบหลังยันเสมอไว้ได้ หากเกมนี้บุกมาชนะก็จะผ่านเข้ารอบทันทีเหมือนกัน หากเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วต้องบอกว่าค่อนข้างคู่คี่สูสี ผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมไม่ต่างกันทว่าเกมนี้ลียงได้เล่นในบ้านทำให้ได้เปรียบอยู่บ้าง มาเจอกับเวสต์แฮมที่คาดว่าน่าจะเน้นตั้งรับและรอสวนกลับก็ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน คาดว่าทั้งคู่น่าจะเปิดเกมแรกกันได้อย่างสนุกทว่าดูจากชื่อชั้นแล้ว และภาพรวมทั้งหมดก็ยังมั่นใจว่าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ดูมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะก่อนที่จะผ่านเข้ารอบได้แบบหวุดหวิดและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับโอลิมปิกลียงพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคู่นี้เชียร์โอลิมปิกลียงหรือว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับผมและสุดท้ายนี้แอดก็ขอแสดงความยินดีกับหงแดงลิเวอร์พูลและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ